ที่นำมาก็คือนี่ผ้าคลุมเตียง อันนี้คือผ้าปูโต๊ะ โต๊ะกลางนะฮะและนี่คือเนคไทนะครับ ที่บ้านตอนเด็กๆอ่ะ แม่จะสอนให้ พี่สาวคนโตเนี่ยเย็บ คนรองเนี่ยปัก ส่วนคนนี้ถนัดถัก ก็เลยถักมาตั้งแต่อายุประมาณ 12-13 ก็ถักทีแรกก็ถักชิ้นเล็กๆก่อน แล้วพอเกิดความชำนาญก็ถักชิ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ส่วนไอ้เนคไทเนี่ย ก็ พยายามคิดลายเอง นะฮะ ลายมันก็จะเป็นลายที่ไม่ซ้ำแบบใครครับ อันนี้ดูมาจากขวัญเรือนหรือหนังสือถักโครเชต์นะครับ ส่วนขอบมันเนี่ยก็คิดขึ้นเองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย คิดขึ้นเองเพราะว่า อยากมีเนคไทที่มันแปลกๆบ้าง เพราะตอนนั้นผอมๆเนี่ยอยากได้เนคไทแปลกๆ แล้วก็ ไม่ชอบซื้อเนคไทลายซื้อมันรู้สึกจะ มันไม่เหมาะกับเรายังไงไม่รู้นะ เพราะมันจะเป็นธรรมดาไงมองอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่เนคไทนี่จะซื้อแบบลายไม่ค่อยที่มันเป็นตารางอะไรอย่างเงี้ย ลายขวางอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบ ชอบลายที่มันแปลกหูแปลกตาไปเลย อย่าง ที่คั่นหนังสือ แล้วก็ ผ้าม่านหน้าต่าง ครับ แล้วก็ มันก็เยอะ เพราะว่าถักมาตั้ง ละ ราวๆสัก เกือบ30 ปีอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ถักไม่ไหวแล้ว เพราะว่าสายตา มันสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ ก็เป็นของที่สะสมมาแล้ว เพราะว่าถักใช้เวลา อัน ผ้าปู ที่นอนเนี่ยประมาณเกือบปี ส่วนอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ เดือนกว่าๆ ส่วนเนคไทเนี่ยแล้วแต่ความยากของการสลับสี ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ 5 วัน ถ้าอย่างนี้ก็ 3 วัน นะฮะ เมื่อนั้นสมัยนั้นถักเร็ว ดูทีวีไปก็ถักไป
ด้วยไหมคะ
ก็ให้ถ้าคนไหนมาขอก็ให้ เพราะว่าถักไว้ประมาณเกือบ 30 เส้นน่ะ เพื่อนมาขอก็ให้ไป อย่างอาจารย์กิติกร ผศ.กิติกร ผศ.ดร.กิติกร ก็เคยมาขอ เพราะว่า เอาลง Facebook แล้วเขาก็บอกว่าเส้นนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ แล้วเราก็เลยเอามาให้เขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบสะสมเกี่ยวกับผ้า แล้วก็ของที่แปลกหูแปลกตา อาจารย์กิติกรเขาจะชอบผ้าไทย แล้วก็อะไรที่เป็นไทยๆ